ข่อยน่าฮักบ่ คุณสรยุทธ์
ค่อยน่าฮักบ่เอาให้ชัดขึ้นอีกหน่อย
다시 한번 해볼게요.
ค่อยน่าฮักบ่
ข่อยน่าฮักบ่
คุณชายุทธ
คุณชายุทธ
อ่ะรวมกันเลยเอาอีกที
다시 한번 같이 할게요.
ข่อยน่าฮักบ่คุณชายุทธ
น่าฮักมาก
너무 귀엽대요.
<laughs> 와
เสียงเขาน่ารักมากเลย
목소리가 너무
아, 전 진짜요?
เป็นนักร้องด้วยนี่เมืองไทยสวยงาม
เมืองไทยสวยนะ
คนไทยน่ารัก
คนไทยน่ารัก
อ่า
한 번 더.
เมืองไทยสวยนะ
คนไทย
คนไทยน่ารัก
นั่นแหละ
มาเมืองไทยคราวนี้ยังไม่ได้ฟังน้องผักพูดภาษาไทยเลย วันนี้ขอฟังสักหน่อยได้ไหมฝึกพูดคำไหนบ้าง
น้องผัก รักทุกคน
เออเป๊ะเป๊ะอยู่เป๊ะอยู่
최고 완전 잘했대요.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องผักรักทุกคน
รักทุกคน
เยี่ยมมาก
최고에 너무 잘했어요.
อยู่เมืองไทยได้สบายบอกได้เลย
태국에 사실 수 있겠네요.
아, 진짜요? 이, 이걸 잘해야 돼요. 락, 이거, 이런 거 되게 잘해야 될 것 같아요.
เขาบอกว่าต้องรักดีๆ ต้องพูดว่ารักดีๆ เขาถึงจะอยู่ได้
รัก เยี่ยมมาก
최고
ไม่ยาก
어렵지 않죠?
네. 아, 그리고 그런 여성분들이 쓰실 때 뒤에 분을 이렇게 카, 이게 너무 귀여운 것 같아요.
เขาบอกว่ารู้สึกว่าคนไทยอะค่ะ ที่เป็นผู้หญิงเขาชอบพูดว่าค่ะสวัสดีค่ะคือเขาเขาจะพูดแบบเพราะมากเลยเขารู้สึกว่ามันสวยและน่ารักอะค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อภาษาบ้านเราพูดแบบวัยรุ่นนะฮะแซ่บมาก
แซ่บมาก
แซ่บ
셋
แซ่บแซ่บ yeah แซ่บ
셋.
you are แซ่บมาก
아, น้องผักแซ่บ
ไปไม่ถูกเลยน้องผักแซ่บ
สองศูนย์ศูนย์ห้าสามเจ็ด
อยู่ไหม
계시나요?
คนสุดท้าย
감사합니다. ขอบคุณนะคะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
นะคะ
감사합니다.